ท่ามกลางสงครามหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Mission Impossible Oppenheimer แล้วก็ Barbie ยังมีหนังสยองขวัญเล็กๆอีกหนึ่งเรื่องเข้ามาด้วยครับ Huesera สิงร่างหักกระดูก ของผู้กำกับมิเชล กาซาเซเวล่าครับผู้กำกับหญิงชาวเม็กซิโกที่ส่งเข้าประกวดก็ประกวดจริงๆครับ ตัวหนังได้ฉายมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วก็กวาดมา 11 รางวัลครับจากเทศกาลภาพยนตร์ทั่วทวีปอเมริกาก็ถือว่าน่าสนใจครับ กระแสจากนักวิจารณ์เองก็สูงลิบลิ่วแต่จริงๆ แล้วที่ผมไปดูเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อยากดูหนังผีเท่านั้นจริงๆ ช่วงนี้เนี่ยหนังผีขาดแคลนครับไม่ได้ดูรอบสื่อมาสักพักแล้ว ยังไงก็ขอขอบคุณใน Age Picture สำหรับโอกาสในครั้งนี้ด้วยนะครับ เราไปดูกันว่า Huesera เรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวของมันเป็นยังไง น่ากลัวแค่ไหนแล้ววันนี้เนี่ยจะมาแชร์ความรู้สึกกันครับ แต่ก่อนดักเปิดของ Huesera เนี่ยเริ่มที่วาเลเรียครับหญิงสาววัยใกล้เข้ากลางคนหน้าตาเหน็ดเหนื่อย เธอมาสักการะพระแม่มารีเพื่อขอพรบางอย่าง หลังจากนั้นไม่นานวาเลเรียก็ได้ตามที่ขอไว้ครับ เธอตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับราอูผู้เป็นสามี แล้วก็ครอบครัวส่วนใหญ่ของทั้งคู่ การเลี้ยงเด็กไม่ใช่เรื่องง่ายครับ วาเลเรียต้องวางมือจากงานที่รักเพื่อสุขภาพและเตรียมความพร้อมของบ้านให้เหมาะสมกับทารก ระหว่างนี้เองที่หญิงสาวเริ่มเห็นบางสิ่งเหนือธรรมชาติ ร่างเหมือนมนุษย์แต่กลับบิดเบี้ยวพิกล มาพร้อมกับเสียงกระดูกดังลั่นผิดปกติ แววไม่ขาดสายครับ มันตามรังควานและหลอกหลอนวาเลเรียจนเธอต้องนอนผวาทุกคืน ร่างกายและจิตใจเริ่มจะทรุดโทรมลง ไม่มีใครเห็นเหมือนที่เธอเห็น เบื้องหลังของผีกระดูกหักนั้นคืออะไร และคุณแม่มือใหม่จะหาทางออกได้อย่างไรกันแน่ ติดตามต่อได้ใน Huesera สิงร่างหักกระดูกครับ ดูมาถึงตอนจบเนี่ยก็ถึงบางอ้อครับว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงเป็นที่ถูกใจบรรดานักวิจารณ์ Huesera เนี่ยเป็นหนังที่ชัดเจนในแนวทางของตัวเองมากๆครับ ทั้งจังหวะการเล่าแล้วก็ประเด็นที่จะนำเสนอ ใครที่คาดหวังว่าเราจะได้ดูหนังผีแบบตุ้มๆตามๆตุ้งแช่กระโดดใส่หน้าคุณทั้งเรื่อง Huesera ไม่ใช่แนวนั้นเลยครับจำเรื่องย่อที่ผมเพิ่งจะเล่าไปได้ใช่ไหมครับ นี่คือหนังของวาเลเรีย หนังจะโฟกัสไปที่เธอครับโฟกัสไปที่สถานการณ์ของการที่กำลังจะเป็นแม่คน อารมณ์ความรู้สึก ความกังวลแล้วก็ความกลัว ทุกอารมณ์ของวาเลเรียนั้นจะเกี่ยวพันกับซีนสยอง หลังจากที่เราหายตกใจจริง ๆ หนังจะทิ้งให้เราทบทวนสิ่งที่เพิ่งดูไปว่า มันหมายถึงอะไรกันแน่ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้การคิดตามเยอะๆหน่อยครับ อาจจะเพราะว่าประเด็นหลักของเรื่องความต่างเพศระหว่างตัวละครกับคนดูด้วยก็ได้ครับ ผมที่เป็นผู้ชายเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ร่วมเลยก็ต้องใช้เวลาในการประมวลผลหน่อย แต่ก็บอกเลยว่าไม่ยากจนเกินไปครับ เข้าใจได้สบายๆ ยิ่งใครที่มีโอกาสอ่านเรื่องการตั้งครรภ์อารมณ์ซึมเศร้าระหว่างนั้น ก็จะ get ได้ไวครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามเนื้อเรื่องครับ ผมก็ชอบ part นี้ของมันมากๆครับ หนังเนี่ยผสานผีเข้ากับเรื่องของจิตใจได้ดี แถมยิ่งเรื่องดำเนินไปความหนักของประเด็นก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไคลแม็กซ์ของหนังตอนดูเนี่ยยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดและก็หวั่นใจเหมือนกันครับ ทั้งๆที่แทบจะไม่ได้มีผีหรือว่าตัวประหลาดใดๆมากระโดดใส่เลยก็ตาม ต้องบอกว่าทำออกมาได้ dark สุดๆครับ พลังงานลบเนี่ยมันกระจายไปทั่วจริงๆ ดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกหม่นใจตามเลยเลยครับ จริงๆแล้ว Huesera เนี่ยก็เป็นหนังที่มี jump scare ค่อนข้างน้อยครับ ใช้มุมกล้องมุมฉากแล้วก็สีหน้าตัวละคร เป็นหนังที่ตัวละครเนี่ยปากอย่างใจอย่างครับ โกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจทั้งที่ในใจไม่ใช่แบบนั้น หรือจะเป็นแบบปากพูดหวังดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ต้องบอกว่าพล็อตหลักการดำเนินเรื่องแล้วก็การแสดงเยี่ยมครับ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเพลินๆ Huesera คือหนังสยองขวัญที่ยอดเยี่ยมใช่ไหม คือมันก็ใช่ครับ แต่คงพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันเป็นหนังผีที่น่ากลัวแล้วกัน จริงอยู่ครับที่ซีนสยองขวัญทำออกมาได้ค่อนข้างดี ตัวหักกระดูกในหนังก็น่ากลัวใช้ได้ครับ ครบ 3 องค์ประกอบครับ รูปลักษณ์เสียง การเคลื่อนไหว แต่ว่ามันออกมาได้น้อย แล้วก็เว้นช่วงหลอกแต่ละช่วงได้นานเหลือเกินครับ นานซะจนนั่งดูแล้วก็เมื่อไหร่ผีจะมานะ บางซีนมุมกล้องเนี่ยนั่งดูโอ้โหผีมาแน่ แต่ก็ไม่มาอยู่ดีครับ มันราวกับว่าหนังเนี่ยไม่ต้องการที่จะ service ใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นหนังผีที่ทำตัวไม่เหมือนกับหนังผีนั่นเอง ยิ่งใกล้ท้ายเรื่องเนี่ยความกลัวในรูปแบบหนังผีสยองขวัญที่ตอนแรกมาดีๆ แทบจะหายไปจนหมดสิ้นครับ เหลือไว้แต่ part ของจิตวิทยาล้วนๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมีฉากที่ชวนอึดอัดใจมากๆครับ โดยเฉพาะการใช้เสียงที่ต้องบอกว่าไม่ประนีประนอมกับคนดูครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียนะครับ จริงๆเป็นข้อดีนะครับ เป็นสิ่งที่หนังตั้งใจเอาไว้ แต่จะชอบหรือเกลียดเนี่ยอันนี้แล้วแต่บุคคลจริงๆ ลองคิดภาพถึงหนังอย่าง Midsommar ดูก็ได้ครับ มีฉากแบบนั้นอยู่ไม่น้อยเลย เสียงหลอนๆในเรื่องมันจะยังตามหลอนคุณในหัวไปอีกสักพักเลยแหละครับ ต้องบอกว่า Huesera นั้นคือหนังจิตวิทยาสยองขวัญครับที่ตัวละครเนี่ยจะพาคุณดำดิ่งลงไปในจิตใจ ตั้งคำถามต่อตัวเอง ครอบครัวแล้วก็สภาพสังคมครับ ผู้หญิงทุกคนนั้นพร้อมที่จะเป็นแม่จริง ๆ หรือเปล่า แล้วทำไมพวกเธอถึงต้องเป็น ประเด็นเหล่านี้เล่าผ่านความน่ากลัวที่เสิร์ฟให้เป็นระยะระยะครับ แล้วมันก็จะนำเราไปสู่บทสรุปที่แปลกแต่ก็ชวนคิด 7.2 เต็ม 10 จากมีมูวี่ครับ ต้องบอกว่าชอบพอสมควรสำหรับใครที่อยากชมหนังพล็อตดี สยองก้อมแก้มพอประมาณก็ลองไปดูได้ครับ รับกันว่าดูจบแล้วเนี่ยก็จะได้ข้อคิดแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆ ให้คุณกลับไปครุ่นคิดกับมันต่อที่บ้านแน่นอนครับ Huesera เป็นหนังแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณนั้นอยากจะอะดรีนาลีนขึ้นลงแบบ roller coaster นั่งดูกับแฟนแล้วสะดุ้งจับมือกันทุก 5 นาที Huesera ไม่ใช่หนังสำหรับคุณแน่นอนครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูครับ เพราะหนังเนี่ยจะสนุกหรือไม่ตัวคุณตาคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ อย่างที่พูดทุกครั้งสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับผีหักกระดูกในเรื่องนี้จะทำให้คุณหวาดหวั่นได้มากแค่ไหน พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับ กับ Huesera สิงร่างหักกระดูก